สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับคุณยายอรนี่นิวซีแลนด์อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพาออกไปข้างนอกเลยจ้ะเด้อ สิพาไปหยังคือว่าอี สิพาไปไสเอาอีหยัง เดี๋ยวเราไปชมกันเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่สิไปชมที่ไปเบิ่งว่าคุณยายสิพาไปเฮ็ดอีหยังก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ มากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณยายเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ คุณยายก็มาถึงแล้วนะคะ วันนี้ก็อาจจะมา ดูว่า มาเก็บ มาเก็บหอยมาเก็บอะไรเนาะ มาถึงสถานที่แล้วนะคะ น้ำก็ยังไม่ไม่ลงดีหรอกนะ แต่ว่าก็ผู้คนก็มาเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้เนาะ อ่า ให้ดูวิวบรรยากาศนะคะว่า สถานที่ที่มาเก็บหอยเก็บอะไรเนาะ นะคะ ตรงนี้ ดูผู้คน นั้นทั้งนกทั้งอะไรเนาะเยอะแยะเลยวันนี้ มานะคะ เดี๋ยวคุณยายจะพาไปดู นะคะว่าเก็บ ยังไงอะไรเนาะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ ไปกันค่ะ นู่นนะคะ ก็ คนอื่นเนาะ เขามาก่อนคุณยายแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่าเนาะ มันมุดอยู่ในดินเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลมแรงหรืออะไรแหละไอเนี่ย มัน เดี๋ยวคุณยายไม่สามารถที่จะเก็บโชว์ได้เนาะไม่ได้เอาขากล้องขากล้องตั้งไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูเป็นเวลาเก็บเสร็จเนาะ และแล้วคุณยายก็จะพามาดูสาวน้อยคนนี้นะคะ สวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีค่ะ อุ้ยหาเก่งจังเลย เก็บเต็มตะกร้าแล้ว ลูกใหญ่ๆด้วย ดูสิคะ ลูกใหญ่ๆนะ คุณยายหาไม่เก่งเท่าเท่าเด็กเลยเนี่ย อยู่ข้างบนนี่ มันก็สิเป็นแบบตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆแบบนี้ก็ แต่อีกอย่างหนึ่ง นกก็หลายค่ะ แถวนี้นกกินหลายเนาะค่ะเนาะ มีแต่ลูกซ้ำนี่ บ่ค่อยใหญ่ปานใดมื้อนี้ นี่ค่ะ ได้แล้วได้แล้วมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะบ่ใหญ่ปานใด แต่ก็โอเคอยู่ ตะกร้าไปแล้วพี่น้อง นะคะ คุณยายมาก็ได้พอประมาณแล้วเนาะ นี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ น้ำมันลง ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ น้ำขึ้นแล้ว เอาไม่ได้ เอาไม่ทันแล้วค่ะ จะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเนาะ ยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูว่าทำอะไรกินมั่ง วันนี้ก็ก่อนเข้างานเนาะ คุณยายก็แวะมา นี่แหละ